ครับก็ขอสวัสดีนะครับนะ กับ ผู้ Chao Service นะครับนะวันนี้ก็ มี d-max ตัวปีศูนย์เจ็ดนะครับคันนี้นะ คันนี้ ก็ไปโชว์มีอาการเครื่องเค้กนะครับนะ คันนี้ เร่งไม่ขึ้นครับนะ เค้กดังแกรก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 เลยครับคันนี้ คันนี้ไม่วิ่งมาสี่เส้นวะนะครับคันนี้ d-max คันนี้ครับ อาการคันนี้ อ่าสาเหตุนะครับนะที่จับโคดได้ครับนะ ก็คือแรงดันน้ำมันครับก็เป็นนี่ครับ เอ ที วี ครับนะ ไหล เอ ที วี ครับ อ่าสปาร์นะครับนะ ซี พี ของ เอ ที วี ครับนะ ดำปีเลยครับนี่ เป็นยางเหนียวเลยครับนะ มัน ครับแต่ตัวนี้เป็นตัวยาวเลยนะครับนะ ซึ่งแร่นู เอ ที วี ครับนะแร่ใส่กล่องครับพวกครับอืม ใส่กล่องอืมจัดซีสันอย่างแรงเลยใส่กล่อง ดำปีเลยนะครับนะ อ่าเลยคงไหมครับเนี่ยเนี่ยอืมเทียบนะครับนะคนละเรื่องเลยครับนะ ซี พี ยู ครับ การใส่กล่องโซล่านะครับนะ ให้ดีนะครับนะ เรื่องดูแลเรื่องสภาพน้ำมันนะครับนะ ก็ ต้องขยันเปลี่ยนประมาณจากสองหมื่นโลนะครับให้ดี สองหมื่นโลเปลี่ยนครั้งนะครับนะ ผมว่าดีมากเลยครับ แต่ส่วนมากส่วนน้อยนะครับแต่ถ้าเราไม่แนะนำให้กับลูกค้า ถ้าทางร้านไม่แนะนำให้ลูกค้าก็ลูกค้าก็ไม่รู้ครับ เราต้องแนะนำให้กับลูกค้ากันนะครับ ครับ นี่ก็เปลี่ยน เอ ซี วี ไหมนะครับนะคันนี้ อันนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยน เป็น เอ ซี วี ตัวไม่ได้นะครับนะคันนี้ ครับเราว่ากล้องเขาถ้าเราล้างไปมันก็ใช้ไม่ได้ครับ รออาการจะเป็นอาการเดิมแล้วแต่ใช้ของกลบครับนะ ล้างก็ไม่มีผล เอ ซี วี ครับ โปรโตล้างก็ไม่ได้ตัวนี้ครับ เปลี่ยนอย่างเดียว ครับก็ นั่นนะครับ เราต้องขยันเปลี่ยนในใส่กล่องโทล่าบ่อยๆนะครับนะ ถึงการใช้น้ำยาล้างหัวฉีดมั้งครับ เวลาเราเติมน้ำมันเต็มถัง ใช้น้ำยาล้างหัวฉีด ครับสักหนึ่งกระป๋องนะครับนะ มันในชำระ อ่าพวกปั๊มพวกร่างพวกหัวฉีดแบบนี้นะครับนะ คือมันจะดูแลยืดอายุการใช้งานให้กับ อ่าอะไร ในเครื่องยนต์ของเรา ได้ไปอยู่กับเรายาวๆนะครับนะครับไม่ต้องเสียเบี้ยมากครับผม ก็คลิปนี้ก็คงจะไม่มีได้มากครับนะ โอเคควัก ดูแลเรื่องใช้กล่องโซล่าเปลี่ยนใช้กล่องโซล่าบ่อยๆนะครับนะ ครับ ก็ อ่าคลิปถ้ามีประโยชน์อ่า กับทุกๆคนครับนะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe และก็กดติดตามกันนะครับนะกับผู้ Chao Service นาทวี ผมจะได้ทำคลิปดีๆลงมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับนะ ครับก็คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ